And say that you were mine.
กระยาน BCG Gamer นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับ เสียงอาจเบาหน่อยนะครับ มาบอกนะครับว่าผมรับวาด skin นะครับหรือรีเมค skin ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เรามาดูนะครับตัวแรกครับ มันเป็นแนวแบบนี้นะครับโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองนะครับอันนี้นะครับมันก็จะเป็น ตัวที่สองนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับโอเค นะครับผมวาดเองหมดเลยครับแล้วก็รับรีเมคด้วยนะครับ นะครับสนใจทักไลน์มาเลยนะครับ สนใจทักไลน์หรือทัก Facebook มาได้ไม่ได้เล่น Facebook แล้วเล่นแต่ไลน์นะครับ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง ไอดี ไลน์ ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผม channel ก็ยังไม่เลิกละ ยังรับทำอยู่นะครับโอเคนะครับก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ